เคยสงสัยไหมคะว่าคำสอนเรื่องเงินที่เราได้ยินได้ฟังจากที่บ้านมาตั้งแต่เด็กๆนะคะพอมาถึงวันนี้มันยังใช้ได้ดีอยู่หรือเปล่า สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันวันนี้นะคะ วันนี้เราจะมาลองดูกันเรื่องความคิดความเชื่อ หรือแบบว่าคำแนะนำด้านการเงินที่อาจจะส่งต่อกันมาในครอบครัวจากรุ่นสู่รุ่นเลย ซึ่งเอาเข้าจริงนะคะ บางเรื่องอาจจะไม่ค่อยเข้ากับยุคสมัยหรือสถานการณ์ปัจจุบันแล้วก็ได้ค่ะ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ ก็จะมีทั้งมุมมองที่สืบทอดกันมา กับแนวคิดการเงินสมัยใหม่ เป้าหมายของเราก็คืออยากจะช่วยกันวิเคราะห์ค่ะ ว่าความเชื่อเดิมๆเหล่านี้เนี่ยมันมีจุดไหนที่อาจจะคลาดเคลื่อนไปจากความเป็นจริงในโลกการเงินยุคนี้บ้าง เอาละค่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า
ครับ ประเด็นที่น่าสนใจคือคำสอนเหล่านี้นะครับไม่ได้ผิดนะ เพียงแต่มันอาจจะเกิดขึ้นจากประสบการณ์ แล้วก็บริบทของคนรุ่นก่อน ซึ่งในยุคนั้นๆวิธีคิดแบบนั้นอาจจะถูกต้องหรือดีที่สุดแล้วจริง ๆ ก็ได้ ตัวอย่างเช่นความเชื่อที่ว่า การมีสินทรัพย์จับต้องได้อย่างบ้านหรือที่ดิน คือหลักประกันที่มั่นคงที่สุด อันนี้ได้ยินบ่อยเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เรื่องบ้านนี่คลาสสิกเลย คนรุ่นพ่อแม่มักจะบอกว่าเออต้องซื้อบ้านให้ได้ก่อนจะได้มั่นคง แต่พอมองในมุมคนรุ่นใหม่นะคะ การซื้อบ้านหลังแรกนี่ดูเป็นเรื่องใหญ่มากเลย ทั้งราคาที่สูงขึ้นเยอะ แล้วก็ความไม่แน่นอนเรื่องงานที่อาจจะต้องย้ายที่อยู่บ่อยๆมันเลยเกิดคำถามว่า เอ๊ะจำเป็นจริงๆไหมที่เราต้องมีบ้านเป็นของตัวเองเสมอไปอะค่ะ
ถูกต้องเลยครับ ถ้ามองในเชิงตัวเลขแล้วก็ไลฟ์สไตล์ปัจจุบันเนี่ย การเช่าอาจจะตอบโจทย์มากกว่าในบางสถานการณ์นะครับหนึ่งคือเรื่องความคล่องตัว ถ้างานเปลี่ยนหรือแบบว่าอยากย้ายเมืองก็ทำได้ง่ายกว่าเยอะ 2 คือค่าใช้จ่ายแฝงของการมีบ้าน ทั้งค่าส่วนกลาง ค่าซ่อมบำรุงใหญ่ ๆ ที่อาจจะตามมา ซึ่งบางทีการเช่าก็ตัดปัญหาตรงนี้ไปได้เลย แล้วเราก็เอาเงินส่วนต่างตรงนั้นไปลงทุนอย่างอื่นแทน อาจจะให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าในระยะยาวก็ได้ครับ มันก็ขึ้นอยู่กับหลายอย่างนะทำเลราคาแผนชีวิตแต่ละคนด้วย
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ คือไม่ได้บอกว่าซื้อบ้านไม่ดี แต่แค่ต้องพิจารณาปัจจัยรอบด้านมากขึ้น ไม่ใช่ยึดเป็นกฎตายตัวเหมือนเมื่อก่อน งั้นอีกเรื่องที่ได้ยินบ่อยๆเลยคือ ห้ามเป็นหนี้เด็ดขาด อันนี้ก็ฟังดูสมเหตุสมผลนะคะ ใครๆก็ไม่อยากมีหนี้หรอกเนอะ แต่ในความเป็นจริงมันเป็นไปได้ยากมากเลยนะคะ ที่จะไม่สร้างหนี้เลย โดยเฉพาะหนี้ก้อนใหญ่อย่างบ้าน หรือแม้แต่เรื่องการลงทุนก็ตาม
ใช่ครับคำว่าหนี้เนี่ยอาจจะฟังดูน่ากลัวนิดหนึ่ง แต่ในโลกการเงินยุคใหม่ เราต้องแยกแยะให้ออกครับ ระหว่างหนี้ดีกับหนี้เสีย หนี้เสียก็คือหนี้ที่เกิดจากการบริโภคเกินตัว ดอกเบี้ยสูง ไม่ได้สร้างมูลค่าเพิ่มอะไรเลย เช่นหนี้บัตรเครดิตที่จ่ายขั้นต่ำไปเรื่อยๆ แบบนั้น แต่หนี้ดีคือหนี้ที่มันก่อให้เกิดรายได้ หรืออาจจะเพิ่มมูลค่าในอนาคต เช่นกู้ซื้อบ้านเพื่ออยู่อาศัย อันนี้ก็ช่วยประหยัดค่าเช่าไป แล้วบ้านอาจจะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นด้วย หรือกู้เพื่อลงทุนในธุรกิจ หรือแม้แต่กู้เพื่อการศึกษาพัฒนาตัวเอง พวกนี้เป็นการเพิ่มโอกาสทางรายได้ในระยะยาว การหลีกเลี่ยงหนี้ทุกประเภทไปเลยเนี่ย บางทีอาจทำให้เราพลาดโอกาสในการสร้างความมั่งคั่งไปก็ได้นะครับ
โอเค ประเด็นเรื่องหนี้ดีนี่น่าสนใจมากเลยค่ะ แสดงว่ากุญแจสำคัญคือการบริหารจัดการหนี้อย่างมีความรับผิดชอบสินะคะ ไม่ใช่การหนีหนี้ไปซะทั้งหมด ทีนี้มีอีกความเชื่อหนึ่งค่ะ คือเก็บเงินสดไว้กับตัวเยอะๆ อุ่นใจที่สุด อันนี้ฟังดูปลอดภัยมากเลยนะคะ แต่ในยุคที่เงินเฟ้อสูงๆแบบนี้ การถือเงินสดไว้เฉยๆ มันดูเหมือนจะไม่ใช่ทางเลือกที่ดีที่สุดหรือเปล่าคะ
เป็นข้อสังเกตที่ดีมากครับ คือการมีเงินสดสำรองฉุกเฉินเนี่ยจำเป็นนะครับ เผื่อไว้สัก 3-6 เดือนของค่าใช้จ่าย อันนี้สำคัญมากจริง ๆ แต่การถือเงินสดมากเกินความจำเป็นไปเนี่ย นั่นหมายถึงเรากำลังปล่อยให้เงินของเราสูญเสียมูลค่าไปเรื่อยๆนะครับ เพราะอำนาจซื้อมันลดลงตามอัตราเงินเฟ้อไงครับ เงินเท่าเดิมแต่ซื้อของได้น้อยลง นอกจากนี้ยังเสียโอกาสนำเงินส่วนนั้นไปลงทุนให้มันงอกเงยด้วย แม้จะเป็นการลงทุนความเสี่ยงต่ำๆ เช่นกองทุนรวมตลาดเงิน หรือพันธบัตร ก็ยังน่าจะดีกว่าเก็บไว้เฉยๆครับ
สรุปแล้วความเชื่อทางการเงินที่ขุมปอกกันมา มันก็มีที่มาที่ไปของมันเนาะแต่โลกมันเปลี่ยนไปเยอะจริงๆ ทั้งสภาพเศรษฐกิจ สังคม หรือแม้แต่เครื่องมือทางการเงินใหม่ๆ เป้าหมายชีวิตของคนแต่ละรุ่นก็ไม่เหมือนเดิมแล้วด้วย
ใช่ครับ สิ่งที่เราได้คุยกันไปวันเนี้ยมันก็ชี้ให้เห็นว่าการตั้งคำถาม แล้วก็ประเมินคำสอนเรื่องการเงินที่เราได้รับมาจากครอบครัวเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ไม่จำเป็นต้องเชื่อหรือทำตามทุกอย่างเสมอไป โดยเฉพาะในโลกที่มันเปลี่ยนแปลงไปเร็วมากๆแบบเนี้ย การปรับใช้ให้เข้ากับสถานการณ์ แล้วก็เป้าหมายส่วนตัวของเรา น่าจะเป็นหัวใจสำคัญที่สุดครับ
ใช่เลยค่ะ เพราะบริบททางเศรษฐกิจและสังคมเปลี่ยนไป ความรู้ทางการเงินแบบเดิมๆอาจจะไม่พอแล้ว หรือบางทีอาจจะพาเราไปผิดทางก็ได้ แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงสำหรับผู้ฟังล่ะคะ อาจจะต้องลองกลับไปคิดทบทวนดูนะคะว่ามีกฎการเงินข้อไหนของที่บ้านที่เราอาจจะต้องลองลืม หรือปรับเปลี่ยนดูบ้าง เพื่อให้มันสอดคล้องกับชีวิตและเป้าหมายของเราในวันนี้จริงๆ
และคำถามสำคัญที่น่าคิดต่อก็คือ ถ้าคำสอนเดิมๆอาจใช้ไม่ได้ผลแล้วเนี่ย อะไรคือหลักคิดหรือทักษะทางการเงินที่เราควรจะปลูกฝัง หรือส่งต่อให้กับคนรุ่นต่อไปในยุคนี้ เพื่อให้พวกเขาสามารถบริหารจัดการเงิน และสร้างความมั่นคงได้ในโลกอนาคตที่อาจจะซับซ้อนยิ่งกว่าเดิมอีกนะครับ